อยู่ทางด้านนู้นมาทางด้านนี้ได้เลยนะฮะ
ขยับมาด้านนี้ได้ค่ะฝั่งนี้ว่างค่ะ
ครับ เราจะดูความยิ่งใหญ่อลังการในการเปิดของเราในวันนี้ในปีนี้นะฮะว่าเราได้ดำเนินการอย่างไรบ้างนะ
วันที่โชคชะตามันอยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆ อยู่ร่วมทุกข์มาก็สุขก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน เรายังปลอบใจกันทั้งทั้งที่ร้องไห้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร แต่สุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหน วันนี้ เรานั้นได้คำตอบ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ ขอบคุณค่ะ ถึงเขาหลอกแต่ตั้งใจให้ หลอกยิ้มข้างนอกช้ำใน น้ำคำหวานที่วิ่งรถใจ เขาหลอกใช้ ก็รู้ ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำฉันหรือเปล่าคิดดู น้ำใจรักที่ให้เขาอยู่ หรือจะสู้ น้ำเงิน เป็นบันได เป็นเรือจ้า เป็นหนทางให้เดิน เขาพบบ่อทองเขาพบบ่อเงิน เขาจะมา ไม่ว่า รักเขามากเราก็ให้เขา หมดเหลือแต่หยดน้ำตา หัวใจวิวก็เพราะเสียว่า เราเกิดมาใช้เวร หลายร้อยปี วิบัติ เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศกคนไทยเหมือนคนมีโชค ถูกโฉล
กโลกทุกสมัย เคารพคนสูงกว่า และศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่ เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมพนมไหว้ เคารพผู้ใหญ่เป็นอาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยทั่วทั้งแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดิน คือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่ง ซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทำดี
สวัสดีค่ะ ไป ไม่กลับมาเลยบางกรวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา ผมนั้นนายเมืองนนท์สินา อยู่ลำลูกกา ก็เลยไม่มา บางกรวยไป เป็นหนุ่มปทุมธานี งานก็ดีขายที่ดินรวย พอรวยพี่ก็มีแฟนสวยทิ้งทางบางกรวยให้คอยโศกา เธอ ย้ายไปดวงใจแทบปนโอ้สาวเมืองนนท์ต้องทนบ่นหา อยากเที่ยวมังคุดละมุดพุทราไปให้ลาคาไม่กล้าจะทำวันได้ว่างให้มาบางกรวยรวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำยังเป็นหนึ่งบนถึงประจำไม่เคยลืมคำคนลำลูกกา ไป ไม่กลับมาเลยบางกรวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา คงแน่นายเมืองนนท์สินะ อยู่ลำลูกกา ก็เลยไม่มาบางกรวย ไป เป็นหนุ่มประทุมธานี เงินก็ดีขายที่ดินรวย พอรวยพี่คงมีแฟนสวยทิ้งทางบางกรวยให้คอยโศกา เธอย้ายไปดวงใจแทบปนโอ้สาวเมืองนนท์ ต้องทนบนหา อยากหิ้วมังคุดละมุดพุทราไปให้หลายคราไม่กล้าจะทำวันไหนว่างให้มาบางกรวย รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำยังเป็นหนึ่งบนถึงประจำไม่เคยลืมคำคนลำลูกกา บัวงามชูดอกออกบานสวัย ดอกยอนอ่อน พลิ้วใบขยับขยม เขียดน้อยครางออกเห็นมันลายกอดกันกลม ตะวันก็โลบดวงจมหลังดงผักขมสองพุ่ม วัวควายลูกอ่อนถูกต้อนถูกตาม ย่ำโคลนย่ำน้ำเห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม แววกลองย่ำคำเสียงดัง ตุ่มตุ่มควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสูงกองไฟไล่ยุง แอบมานั่ง พิงหลังแนบชายตะเลง เพลงรักอ้อยอิงลอยมาจากชายทุ่ง ไอ้หนุ่มบ้านเหนือ แข็งใจมานั่งตบยุง ร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง ลมร้อยโชยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลม มันลมผูกคอจริงๆลมอายคำนี้น้องยิงหอบเพลงมาทิ้งสักคนสิลม ตกใจหมดเลยได้ฟังพี่เอ่ยคำรัก กระอึกกระ ละอักใจเต้นตึกตักตึกตักทีที อยากฟังจังเลยไม่เคยได้ฟังสักที คบกันมานานนับได้ก็ไกลสิบปี ได้ฟังคำนี้ยอมรับประทับหัวใจ ทบทวนคำกล่าวร้อนข่าวไปถึงในอ้อ กลัวเขาก็ ระดกวิตกอกสั่นหวั่นไหว ด้วยความที่เรารักเขาชอบเขาเกินไป ได้ยินคำรักสุขนักสุขเหนือสิ่งไหน ดีอกดีใจให้ตายไม่ได้แสงเสีย อยากฟังคำนี้มานานหนักหนา คบกันมาเที่ยวกันมาตั้งนานนมเน เจียมตัวเจียมตนรู้ตัวเป็นคนไม่เก๋ คนที่เร สุขล้ำได้ฟังคำรัก จะยอมเป็นทาสทั้งชาติไม่ขาดใจเธอ ให้เขาว่าเซอก็ช่างเขาเถอะจะไม่ทึกทัก จะเป็นทาสแท้ เป็นแม่สีเรือนมีหลัก บัวไม่ให้ช้ำคำจะไม่ให้หนัก ขอบคุณมากๆที่รักที่เรคนนี้ อยากฟังคำนี้มานานหนักหนา คบกันมาเที่ยวกันมาตั้งนานนมเน เจียมตัวเจียมตนรู้ตัวเป็นคนไม่เก๋ คนที่เร สุขล้ำได้ฟังคำรัก จะยอมเป็นทาสทั้งชาติไม่ขาดใจ เธอ ให้เขาว่าเซอก็ช่างเขาเถอะจะไม่ทึกทัก จะเป็นทาสแท้ เป็นแม่สีเรือนมีหลัง บัวไม่ให้ช้ำคำจะไม่ให้หนัก ขอบคุณมากๆที่รักที่เรคนนี้ หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกลายก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกลแค่ นี้ แล้วยายไม่มา หา เลยนี่ เกือบจะปี ที่รอเช้า เย็น มี หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักไปมุ่งไม่ว่างเว้น ถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้น ก็ ไม่เห็นหวังเรียมเพียงชม แล้วใครลืมใคร เขาว่าพบรักใหม่นครปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม สุดระทมแสนทรมาน เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหายหัวใจน้องนี้แทบขาดพี่จะลาแล้วน้องแก้วต้องจำนิราศ ดังถูกสายฟ้า หัวใจน้องจะขาดแล้ว น้ำตาหลั่งรินรถหยดซ้ำอาบน้องสองปรางชุ่มฉ่ำเอ่ยล้นท่วมท้นดวงแก้ว หัวใจสั่นพลิ้วเมื่อต้องลมชิวพัดแผ่ว เสียงรถดังแวว ฟังแล้วมันบาดใจ พี่จ๋าน้องขอลาก่อนลาแล้วที่หาห้องนอนที่เคยพักผ่อนอาศัย น้องเป็นผู้แพ้ แพ้รักสุดหาข้าวใจ คืนอยู่ดูดาวพี่ไป น้องคงช้ำใจตายแน่พี่จ๋า เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายบอกเตือนเหมือนคำหมดหมายอยากน้ำตาไหลน้องนา ขออำลาแล้ว ดวงแก้วมณีล้ำค่า หากว่าแม้ชาติหน้า มีจริงค่อยเจอกัน เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายบอกเตือนเหมือนกำหนดหมายอยากน้ำตาไหลนองหน้า ขออำลาแล้ว ดวงแก้วมณีล้ำค่า หากว่าแม้ชาติหน้า มีจริงค่อยเจอกัน ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ